بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่ท่านพี่น้อง ผู้ให้เกียรติติดตามรับชมรายการที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องที่เคารพครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขณะนี้เราใช้ชีวิตกันอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนซึ่งเราทราบกันดีว่าเป็นฤดูกาลแห่งความดี และความดีหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์นบีของเรามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำให้เราปฏิบัติเป็นอันมากเลยนั่นก็คือการอ่านกุรอาน เนื่องจากเดือนรอมฎอนนี้เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอานในโองการที่เราก็ได้ยินกันติดหูอยู่เสมอชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน รอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่พระองค์ทรงให้ความโปรดปรานแก่ประชาชาติของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้โดยการประทานอัลกุรอานุลกะรีม พี่น้องที่รักและเคารพครับอัลกุรอานุลกะรีมเนี่ยประทานลงมาครั้งแรกเนี่ย ลงมาสู่ฟากฟ้าชั้นล่างสุดณที่ตรงนั้นที่เรารู้จักกันในหน้าประวัติศาสตร์ว่าไบตุลอิซซะห์ ลงมาคราวแรกเนี่ยลงมาโดยสมบูรณ์เลย อย่างที่เรารู้จักกันก็คือ30ยุซ นั่นคราวแรกลงมาที่ฟากฟ้าทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาค่อยทยอยแต่ละโองการลงมาตามจังหวะ ตามเวลาตามสถานการณ์บางทีมีข้อสงสัยในหมู่ซอฮาบะห์แล้วยังไม่ได้รับคำตอบอัลลอฮ์ก็ประทานอัลกุรอานลงมาเพื่อไขคำตอบเหล่านั้นหรือเพื่อเป็นการปลอบประโลมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่ประสบกับเหตุการณ์ที่ยังความหมองเศร้าจิตใจอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงกุรอานมาเป็นทยอย ในระยะเวลา 23 ปีด้วยกันครั้งแรกเลยลงในคืนไลลาตุลกอดรีที่เราได้อ่านกันในกุรอานุลกะรีมนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานกุรอานลงมาแก่นบีเป็นลำดับเป็นลำดับก็เพื่อที่จะคอย support นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทีนี้ในเดือนรอมฎอนของแต่ละปีเนี่ย เซนาจิบรีลซึ่งเป็นทูตสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลงมา อ่านทวนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเดือนรอมฎอนของทุกๆปีเลย ในแต่ละปีเนี่ยเขาจะทวนกันหนึ่งจบ แต่ในปีสุดท้ายที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะจากโลกใบนี้ไปมีการอ่านทวนถึงสองรอบด้วยกัน ลักษณะการอ่านทวนระหว่างนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับท่านไซนาจิบรีลเนี่ยเขาเรียกอ่านแบบมุอารอดะห์หรืออ่านแบบมุดารอซะห์ก็หมายถึงฝ่ายหนึ่งจะอ่านอีกฝ่ายหนึ่งก็รับฟังแล้วก็สลับผลัดเปลี่ยนกันฝ่ายที่รับฟังก็เป็นฝ่ายอ่านบ้างฝ่ายที่อ่านก่อนก็เป็นฝ่ายรับฟังบ้างทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อให้ความสัมพันธ์กับกุรอานเนี่ยมันแนบแน่นในหัวใจความลึกซึ้งที่มีต่อกะลามุลลอฮ์พระคำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เกิดการประทับแน่นในจิตใจ ตรงนี้เองที่เป็นต้นแบบให้บรรดามุสลิมีนพอถึงเดือนรอมฎอนก็ควรที่จะอ่านกุรอานได้สักหนึ่งจบแบบอย่างมาจากใครมาจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั่นเองที่กระทำในทุกๆรอมฎอนเลย ทีนี้การอ่านกุรอานเนี่ย ในแบบที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้แก่เรา ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ถามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามบอกอายุลอามัลิอะฮับบุอิลัลลอฮ์ อามัลแบบใดที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเป็นปลื้มพระองค์ทรงพอพระทัยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนบีแนะนำนบีบอกอัลฮาลุลมุรตะฮิลอัลฮาลุลมุรตะฮิล นี่คือคำตอบของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทีนี้คำตอบเนี่ยมันเหมือนต้องการคำอธิบายอยู่ในตัวซอฮาบะห์ได้รับฟังก็ยังไม่แจ้งแก่ใจก็เลยถามกับนบีมุฮัมมัดบอกอะไรคือฮาลและอะไรคือมุรตะฮิล รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงชี้แจง บอกฮาลก็หมายความว่าฮาลและมุรตะฮิลเนี่ย หมายความว่าให้เราอ่านกุรอาน ตั้งแต่ต้นและก็ลำดับไปจนจบเลย พออ่านจบแล้วก็อย่าจอดพักแบบสงบจอดเลยจอดแล้วจอดเลยอย่างนั้นอย่าพอจอดแล้วนะให้พักสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วก็ตั้งต้นเดินทางต่อหมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเราอ่านจบแล้วอย่าให้จอดตรงนั้นเราขึ้นหัวโองการใหม่เอาไว้ สมมุติว่าเราอ่านมาจบที่กุรอานตรงซูเราะตุนนัสอย่าจบตรงนั้นแล้วก็จอดให้ขึ้นเริ่มต้นใหม่ที่ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์หรือฟาติฮะห์เนี่ยขึ้นต้นไว้ก่อนสักเล็กน้อยเพื่อที่จะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเดี๋ยวเราจะตามมาเก็บรายละเอียดส่วนอื่นๆต่อไม่ใช่จบแล้วจอดเลยนี่คืออามัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงพอพระทัยการอ่านกุรอานเนี่ย นะแม้จะในเดือนกุรอานเดือนรอมฎอนหรือเดือนใดก็แล้วแต่ ที่สุดแล้วกุรอานุลกะรีมก็จะเป็นเพื่อนกับเราจะเป็นผู้ที่คอยนะเจรจาต่อรองกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงหยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่เราโดยเฉพาะเดือนนี้เดือนกุรอานเนี่ยสำคัญที่เราจะละเลยไม่ได้เลยนบีบอกฟะอินนะฮูยะตียามัลกิยามะติชาฟีอันลิอัศฮาบิฮิกุรอานเนี่ยเขาจะคอย เป็นปากเสียงเป็นผู้ปกป้องให้แก่เจ้าของพอถึงวันกิยามัตนะถึงวันกิยามัตเลยและโดยเฉพาะในยามค่ำคืนเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเพราะการอ่านกุรอานในยามค่ำคืนเนี่ยหัวใจจะได้รับการหล่อหลอมในช่วงเวลาที่มันสงบและเมื่อมันสงบเนี่ยความแจ่มกระจ่างในหัวใจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้มันก็มากมายกว่าห้วงเวลาอื่นๆเช่นเดียวกันการรับฟังกุรอานนี่ก็เป็นเรื่องที่บางควรจะปฏิบัติอย่างยิ่งนะบางควรที่จะปฏิบัติกระทั่งรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ยังเคยขอหรือว่าเอ่ยปากกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าให้อ่านอัลกุรอานและนบีจะเป็นผู้ที่คอยรับฟังพี่น้องที่รักและเคารพเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์เราคงได้พบกันในวาระถัดไปจากกันด้วยคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์